หนูแย้มเป็นไร
หนูแย้มถึงเข้า เต่าหนูแย้มถึงเส้นไทยก่อน
อ๋อแข่งกระต่ายกับเต่าเหรอคะอ๋อคุณแม่ก็งงว่าเล่นอะไรกัน อันนี้กระต่ายใช่ไหมกระต่ายนอนหลับใช่ไหม กระต่ายเผลอนอนหลับใช่ไหม
กระต่ายไม่ชันเลยกระต่ายไม่ชันเลย
อ๋อกระต่ายไม่ทันเลยค่ะ เป็นผีบ้าอะไร
รีบ
ตลก
จะให้หนูเป็นกระต่าย
อ๋อกระต่ายต้องเผลออะไรนะเผลอนอนหลับเหรอคะ
คุณแม่หนูยิ้มทำไมเป็นแบบนั้น อยู่เล่นบีบ้า
ไม่ได้จะเล่นจริงๆหนูกระต่ายต้องเผลอนอนหลับแล้วเต่าพี่เต่าต้องไปทางนู้นสิพี่เต่าต้องมาทางนี้สิ ใช่ โอ้กระต่ายเข้าเส้นชัยก่อน
อะไรอะไรกัน กระต่ายว่ายน้ำเผลอนอนหลับ มายิ้มกระต่ายเผลอนอนหลับ กระต่ายกระต่ายจริงฉันชายคนช้างคนหนึ่ง เผลอนอนหลับ กระต่ายเผลอนอนหลับ กระต่ายขึ้นฉันชายกันเลย
ทับกันระวังเจ็บแล้วอ่ะหนูยิ้มหนูแย้มต้องเล่นระวังระวังนะคะ
ตาย
อ่ะกระต่ายเผลอนอนหลับ
กระต่ายถึงเส้นชัย
หนูแย้มไม่ทำอย่างนั้นค่ะหนูยิ้มเข้าหนักค่ะ
อย่าให้กระต่ายเผลอนอนหลับไป
อ๋อหนังยางเป็นเส้นชัยเหรอคะ
เย้ กระต่ายเข้าเส้นไทย เต่าเข้าเส้นไทยก่อน เย้ เย้กระต่ายเต่าเข้าเส้นไทยก่อน เย้ กระต่ายวิ่งค่ะ แม่กระ เต่าเข้าเส้นไทยมือก่อนเลยแม่ และกระต่ายก็ยา ทำไมมือ
ระวังนะคะระวังนะ
เล่นผีบ้า เล่นผีบ้า ยิ้มจะเป็นเต่า
อ๋อเปลี่ยนเป็นเต่าบ้างเหรอคะหนูยิ้มเปลี่ยนเป็นเต่าบ้างเหรอคะ
เส้นชัยก่อน ต้นนั่นค่ะ
อ๋อตอนนี้กระต่ายเผลอนอนหลับบ้างเปลี่ยนกันบ้าง
ถึงเล่นชัยก่อน จริงแล้วโตเขาได้ใจก่อน
มาทุกคนมา